สุขสันต์วันพ่อค่ะ ขอให้คุณพ่อทุกๆทท่านมีแต่ความสุขนะคะ คิดหวังปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา สมความมุ่งมั่นทุกประการเทอญสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ ยู เค ค่ะ เป็นยังไงแน่นอสบายดีวะค่ะ ทางพุ่น ทางนี่ก็สบายดีค่ะ มาค่ะ แม่สมศรีมา มาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มื้อสันวันดีค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นวันพ่อ เป็นวันอ่าเขาเอิ้นว่าอีหยังอ่า Happy Father Day ค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นวันพ่อของอังกฤษ นานนานทีนานปีมีหนึ่งหนนะคะ พี่น้องค่ะ วันพ่อของอังกฤษก็เป็นวันพิเศษค่ะ เป็นวันพิเศษของพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่ก็ยิ้มแป้นเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นหยังคือว่ายิ้มแป้นเพิ่นก็มีความสุขเนาะเพราะว่าอันศรีภรรยาเซอร์ไพรส์เพิ่นค่ะ พี่น้องค่ะมาเข้าเรื่องเลยค่ะศรีภรรยาเซอร์ไพรส์เพิ่นเมื่อวานเมื่อวานบอกพ่อใหญ่ว่า มื้อฉันฮู้อยู่เด้อว่ามื้ออื่นกับมื้อนี้แหละค่ะ เป็นวันพ่อแต่ว่าฉันเฮ็ดงานมาตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ฉันน่ะบ่มีเวลาไปซื้อการ์ดมาให้ you เลยเด้อพี่พ่อใหญ่ขาพ่อใหญ่อ่าก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่า you จะเป็นอีหยังบ่คันมื้ออื่น ฉันบ่มีของขวัญฉันบ่มีการ์ดให้ you เลย เพิ่นก็เฮ็ดหน้าเศร้าๆไปเด้อพี่น้องค่ะเพิ่นก็เฮ็ดหน้าเศร้าๆอื้อๆอ้อยๆไปเนาะนี่แหละค่ะ เป็นต้นเรื่องเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าอิหยังอ่าเป็นหัวข้อที่จะมาคุยกันในวันนี้นะคะ ที่อังกฤษนะคะพี่น้องคะคนอังกฤษจะให้ความสำคัญกับการ์ดนะคะ เป็นการ์ดแต่งงานหรือว่าการ์ดอวยพรค่ะ เป็นการ์ดอวยพรจะมาอันดับหนึ่งที่อังกฤษค่ะพี่น้องคะในวันสำคัญต่างๆ อย่างเช่น วันขึ้นปีใหม่ วันคริสต์มาส วันสมหวัง วันเศร้าอิหยังก็ว่ากันไปเด้อพี่น้องคะเราต้องมีการ์ดอวยพรส่งถึงกันให้คนที่เรารักให้คนที่เราปรารถนาดีนะคะพี่น้องคะแล้วมื้อนี้มื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมา เพราะว่าแม่สมศรีกับลูกน่ะสั่งกันไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะเซอร์ไพรส์พ่อว่าจะเซอร์ไพรส์ daddy เด้อแล้วตื่นเช้าขึ้นมาก็เอาการ์ดไปให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็ดีใจดีใจค่ะพี่น้องคะเขียนการ์ดสุขสันต์วันพ่ออ่า Happy Father's Day ให้พ่อใหญ่เนาะเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเพราะว่าบอกพ่อใหญ่แล้วค่ะ พี่น้องบอกพ่อใหญ่ว่า ฉันบ่มีการ์ดให้ you เด้อฉันบ่มีของขวัญให้ you เด้อแบบว่าเฮาจะเซอร์ไพรส์เพิ่นเฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นแบบว่าเออออกแสะก่อนจักหยังจักหน่อยจังซี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ยิ้มหน้าแป้นเพิ่นก็บอกว่าโอ้ขอบคุณหลายๆอ่าอ่าฉันก็บ่ได้คาดหวังว่าฉันจะได้แต่ฉันก็แอบคิดอยู่แล้วว่า you น่ะ you มาใหม่นี่อีกแล้ว you จะบอกเพราะว่าแม่สมศรีจะทุกเที่ยจะมีอิหยังเซอร์ไพรส์เพิ่นตลอด แต่ว่าก่อนที่จะเซอร์ไพรส์ก็สิเฮ็ดให้เพิ่นแบบว่า แบบว่าบ่ได้คาดหวังว่าจะได้อะนะพี่น้องคะเฮาบ่ได้คาดหวังบอกเพิ่นเฮาบอกเพิ่นก่อนเลยว่าเฮาบ่มีอิหยังจะให้แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้คาดหวังว่าแม่สมศรีจะมีอิหยังให้เพิ่นก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เพิ่นนั่นแหละเนาะเพราะว่า เพิ่นเป็นทั้งพ่อของลูกและเพิ่นเป็นทั้งสามีที่ดีของแม่สมศรีด้วยค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ อยากจะมาอวยพรอวยพรเลยนะคะ ให้คุณพ่อทุกๆท่านนะคะ พี่น้องพี่น้องของแม่สมศรีที่รับฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ใครท่านใดที่เป็นคุณพ่อขอให้มีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาสมความมุ่งมั่นทุกประการเทอญนะคะ พี่น้องคะใครที่มีคุณพ่ออยู่ต่างแดนหรือว่าทำงานอยู่ห่างไกลนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะ โทรไปหาคุณพ่อบ้างนะคะ ถามไถ่ท่านว่ากินข้าวหรือยัง หรือว่าทำอะไรอยู่นะคะ ส่งความรักถึงกันนะคะ พี่น้องค่ะใส่ใจท่านบ้างนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะ แม่สมศรีก็อยาก แม่สมศรีก็เนาะในในวัยเด็กของแม่สมศรีนะคะกำพร้าคุณพ่อมามาตั้งแต่ สิบสอง ปีนะคะ พี่น้องค่ะในวัย สิบสอง ปีก็เสียคุณพ่อไปก่อนก่อนวัยอันควรเนาะพี่น้องค่ะกะไม่เอ่อเคินนะอหย่างก็ขาดความรักขาดความอบอุ่นมีแต่แม่นะคะ เหลือแต่แม่ที่เป็นผู้นำนะคะ พี่น้องค่ะนั่นแหละค่ะ แม่สมศรีก็อยากจะมาถ่ายทอดออกไปนะคะว่าใครท่านใดที่ยังเหลือคุณพ่ออยู่ตอนนี้นะคะ ใส่ใจท่านบ้างนะคะ เพื่อนๆค่ะ โทรไปถามไปไถ่ท่านบ้างนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนแม่สมศรีนะคะ คิดถึงแต่แต่ก็อยู่ในความทรงจำนะคะ ถึงจะคิดถึงท่านอย่างไร อยากกอดอยากหอมแต่ก็ทำได้แค่คิดนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าความทรงจำจางๆนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าเสียเสียเพิ่นไปตั้งแต่ตั้งแต่เฮายังแบบว่า ความทรงจำเฮายังลางๆอยู่เด้พี่น้องคะอัน ตั้งแต่ขึ้นมหนึ่งใหม่ๆเนาะที่เสียที่เสียคุณพ่อไปเนาะพี่น้องคะก็มีแต่แม่ที่เลี้ยงดูมานะคะ พี่น้องคะนี่แหละค่ะ อยากจะมาถ่ายทอดความรู้สึกออกไปท่านใดเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ยังมีคุณพ่ออยู่ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่มาทำงานต่างจังหวัดแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับคุณพ่ออย่าลืมนะคะ ส่งกำลังใจถึงคุณพ่อบ้างค่ะนี่แหละค่ะ นี่จะเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าอหย่างหรือว่าอาจจะเป็น <laughs> เราก็ไม่รู้นะคะ พี่น้องค่ะก็ว่ากันไปเนาะนี่แหละค่ะ แต่ว่าคนอังกฤษจะให้ความสำคัญในวันต่างๆเสมอนะคะ พี่น้องค่ะเขาจะสิ่งที่เขาจะขาดไม่ได้ก็คือการ์ดค่ะพี่น้องการ์ดอวยพรค่ะ เขาจะแลกเปลี่ยน เขาจะแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันอย่างเช่นวันปีใหม่นะคะ พี่น้องค่ะ อย่างเช่นวันปีใหม่หรือวันคริสต์มาสเขาสิ่งอื่นถึงเราจะไม่มีของขวัญให้กันแต่เราถ้าเรามีการ์ดให้กันนะคะ พี่น้องค่ะ นั่นเขานั่นมันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากกว่าของขวัญนะคะ พี่น้องคะนี่แหละค่ะ เตรียมเตรียมไปให้พ่อใหญ่กะกะให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเตรียม breakfast ให้เพิ่นเรียบร้อย เพิ่นก็ได้การ์ดจากลูกชายเพิ่นมามื้อวะมื้อมื้อมื้อวันศุกร์ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าลูกชายเพิ่น พอพ่อใหญ่เพิ่นจะมีลูกมาก่อนเนาะเพิ่นจะมีลูกสาวกับลูกชายเพิ่นจะได้การ์ดจากลูกชายเพิ่นมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วเพราะว่าลูกชายเพิ่นอยู่ไกลเนาะลูกชายเพิ่นไปหาลูกชายเพิ่นก็ได้การ์ดจากลูกชายเพิ่นมาแล้วเหลือแต่การ์ดจากลูกสาวล่ะค่ะพี่น้องค่ะลูกสาวก็อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะเดี๋ยวอีกสายๆในเพิ่นก็จะเอาการ์ดมาให้พ่อเพิ่นนะคะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักในครอบครัวค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวต่อไปกะสิพาพ่อใหญ่ออกไปออกไปทานข้าวนอกบ้านค่ะ เล็กๆน้อยๆที่เติมเต็มความรักให้กันเนาะแต่ว่า ก็สิเป็นอึมครึมจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้อากาศอากาศบ่ดีเลยค่ะพี่น้อง เข้าหน้าร้อนแล้วเธอจะเข้าหน้าเอ่ออาทิตย์หน้าเนี่ยค่ะจะเข้าหน้าร้อนเต็มตัวที่ประเทศอังกฤษนะคะแต่ว่าฝนก็ยังตกค่ะฝนก็ยังตกแดดจะไม่ค่อยมีนะคะวันไหนที่แดดออกเด้อค่ะเด้อวันไหนที่แดดออกก็จะคนอังกฤษก็จะห่าวใส่แดดเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่าที่ที่อังกฤษจะหาแดดยากค่ะพี่น้องค่ะจะหาแดดยากมากๆนี่ค่ะเว้าไปเว้ามากะ <laughs> กะสิหลงคำเว้าเจ้าของเจ้าของเนาะเนาะค่ะพี่น้องค่ะแม่สมศรีเด้อค่ะอ่านานว่าละตัวพ่อใหญ่ข่อย โอ้โอ้ยกำลังเว้าเว้าอยู่พี่น้องค่ะพ่อใหญ่เขามากันย่างเขามาอันนานมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะอยากจะมาถามความในใจ Are you happy today Father Day?
เนี่ยความสุข
มีความสุขครับ
มีความสุข
ผมมีความสุขครับ
ผมมีความสุขครับครับ
บอกว่าชัด ผมมีความสุขมากมากครับ
ผมความสุขมี
ผมมี
ผมมี
ความสุข
ความสุข
มากมากครับ yeah มากมากครับ yeah you have the good present what what I give it to you yeah นี่แหละค่ะพ่อใหญ่นี่แหละค่ะอัน
มากมากครับ Yeah. Yeah. Yeah.
<laughs> สุขสันต์วันพ่อนะคะ สุขสันต์วันพ่อ Happy Father Day my God my God นี่แหละค่ะพ่อใหญ่โอ้ยพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย ๆ ค่ะ นี่แหละค่ะ กะสิว่านั่งเฮ็ดคลิปดีๆกะหลงเข้าหมอเจ้าของเทิงลูกเทิงพ่อใหญ่ย่างเข้าย่างออกแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ ขอบคุณเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ เพื่อนๆค่ะ อย่าลืมนะคะ สุขสันต์วันพ่อขอให้คุณพ่อทุกๆท่านมีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาสมความมุ่งมั่นทุกท่านเทอญนะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่สมศรีด้วยนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้แม่สมศรีด้วยจ้ะเพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ จากแม่สมศรีค่ะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใด แม่สมศรีต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ